ต้องขออภัยทุกๆคนนะคะที่ให้รอนานสำหรับหนังสือสูตรสำเร็จปั้นช่อง TikTok ให้ขายคล่องได้เงินล้านนะคะ โอ้ตอนนี้คือเล่มอะเรียบร้อยแล้ว แต่อยู่ในขั้นตอนคือตรวจอักษรต่างๆนานามากมาย เพราะว่าเนื่องจากมันจะมีในเรื่องของรายละเอียดความถูกต้องค่อนข้างเยอะหน่อยเนื่องจากเล่มนี้เกือบ 400 หน้าเลยจ้ะเพื่อนจุกๆกันไปเลยนะ นี่อ่ะขึ้นให้ดูตรงนี้ ใครที่จองมาแล้วนะคะ ตอนนี้เจ้าแม่ไอทีทำเป็นซีรีส์ไว้ให้เริ่มได้ลงมือทำเอาเงินเข้ากระเป๋ากันได้ก่อนแล้ว ถ้าคนที่รอหนังสือว่าไม่กล้าจะลงมือทำตอนนี้ว่าเดี๋ยวมันจะผิดแล้วก็จะต้องตั้งช่องใหม่เปิดช่องใหม่กันอีก เอาเป็นว่าไม่ต้องลองผิดลองถูกและ ใช้ซีรีส์อันนี้ไปก่อนนะคะ ส่วนหนังสือเนี่ยเดี๋ยวถ้ามาปุ๊บครูจะรีบแจ้ง ใครจองแล้วครูก็จะให้แอดมินหรือผู้ช่วยนะคะ ได้ส่งไลน์นะคะ บอกทุกคนเลยว่าหนังสือมาแล้วนะ หรือถ้ามาปุ๊บครูจะประกาศเองที่คลิปเอ่ยหรือว่าไลฟ์สดเอ่ยนะคะ เอาเป็นว่าแบบนี้ละกัน แต่จะทำซีรีส์กระเป๋าจิ๋วๆมาให้เราได้เริ่มทำกันได้ก่อนเลย จะได้ไม่ต้องรอนาน โอเคนะจ๊ะ